บัดนี้พี่น้องเอ้ยพ่อแต่เมิดฟังแล้วสมัยปู่สอนหลาน บ่ทันเหิงนมนานลูกหลานได้สอนเจ้า ฟังนิทานเดิมเข้าฝูงคนเฮาสมัยไม้เลี้ยงลูกใหญ่เจินเตินเต็มบ้านดอกกลางเมือง นางสิขอเก้าเรื่องผู้มีลูกหลายหลายสิตนเฮบัดยามตายบ่ได้ทำบุญให้ มีอยู่หลายหลายบ้านหลายหลายเมืองหลายทานลูกใหญ่เต็มเฮือนซานพ่อแม่ตายค้าแต่นิ่งกันแท้บ่เอ็ดน้ำ หาลังคนลูกไปอยู่คนละกำรวมกันบ่เคยคิด ฟังรวยไปรวยมันบ่ป่วยขึ้นหลังโอ พ่อแม่โตตายไปแล้วแต่ยามใดมิดซีลีพี่กะนิ่งใส่น้องน้องกะนิ่งใส่อายซุ้มแนวนี้กะเรามี เอ้ย หาลังซุ้มพันจังสีได้มูลบ่เสมอกัน ผู้ได้มูลหลายๆมังมีปัญเหนียวตึง กูกับมึงบ่เคยเว้าน้ำกันเอ้ยพอเถื่อ ผู้ได้มูลหลายๆมันเป็นคนทุกข์จอยโอ้ยแนวนี้กะเรามี หาลังสุงพันแบบนี้ทำบุญบ่ทำน้ำกัน ได้เฮ็ดเอาไปมันผู้เที่ยวลำก็เคยพอ เฮ็ดบุญนำพ่อโตนั่นลูกสามคนเฮ็ดสามเธอ ตามเคยเห็นผ่านพ่อคนแนวนี้ก็ต่างกันเออ หาลังคนว่านั่นเกียดว่าพ่อพาทุกข์นอนกลางคืนบ่เคยฝันมาบอกเปิดพ่อกัง เลยตายเป็นผีเป่าอยู่กองฟอนให้วอนวอน โอ้ ยน้อง หาลังคนปันรีบร้อนทำบุญให้แต่แม่ตาย สู้มือนี่เป็นแห่งอายอาศัยแต่ทกส เงินที่เสียสมาคม สมาคมพ่อแม่ตายไปแล้ว ย้ำมาไฟเผาแขวลูกสาวโตลูกชายเพิ่นลูกชายโตแม่ลูกไผ่ลูกชายย่านตั้งแต่เมีย เงินสุบาทสุเบียเมียบ่สั่งบ่หันจบ พ่อแม่ตกนรกบ่ได้ทำบุญจอย เป็นผีลงหาอ้อยอยู่คือเกียคือบางอยู่ลิ้นตะอ่างขอบแข้งหัวบ่ทันได้ดอกเฮ็ดบุญ พ่อแม่ตายตั้งแต่ปุ่นพ่อแม่ตายตั้งแต่ปุ่นจนลืมมาจากปีใด บ่ได้ทำบุญหาแก่เขานำพ่อคัง ล้างคนดังเพียงฝ่าวิดาเอ้ยพ่อเกิ บแม่ แต่ว่าลูกปันบ่เตียงแม่ตายทิมนั่นซ้ำแมว หาลังคนเฮ็ดให้แล้วแต่เก็บลูกเขาเสร็จเอาเงินทอกกอซอยตั้งแต่ตายไปนั้น สามเงินมีอยู่เป็นก้อนสมาคมของพ่อแม่ผู้จังสี่กะไข่เนย่านเงินเหมิดเอ็ดให้เลวแต่เล่าลมเม็นเอาตาย ฟังอีกก้อนน้องอายสิขอเราดวงวิญญาณผู้ละเอาตายนั่นไปใส่อยู่ใส่ให้พ่อหง พ่อแม่ตายไปแล้ววิญญาณนั้นหลายส่วน แบ่งกันออกนอลักใส่อันทำไมตั้งแต่ยัง วิญญาณส่วนหนึ่งนั้นตายจากแล้วเป็นผี หนีไปหาพญายมเบิ่งบัญชีใส่ ส่วนหนึ่งเป็นผีให้อยู่น้ำลานเลแล้วส่วนหนึ่งไปเกิดแล้วนั่นคือเรื่องนั้นผู้ตาย จังมาบอกน้องอายส่วนหนึ่งล้อกุศลเด้อทานเอ๋ยสิเอาผลไปรวม ไปรวมบัดเมื่อทำบุญแล้ว ขั้นบ่ทำบุญให้ยามใดเล่าก็อยู่ขั้นลักไปเกิดแล้วก็จนให้บ่มังมี ยังรอบุญส่วนนี้นำลวงเป็นผีเพิ่นเสียวไปทอนไทยยมพิบาลเจ้า ไทยนายกรรมหรือเจ้านายเว้นผู้คอยสั่งผู้ไปเกิดกะจังไดสิมีใส่กูสุแนว ตายเป็นผีนั่นแล้วออกกระดูกมาวัด รอถ้ากินของทานลูกหลานสิมาเอิญ ถึงเวลายามเศร้าเสียงโป่งเน้นหน่อยทางเสียงละกังตั้งแต่เศร้าวิญญาณเป่าสองทาง สิมีไปในบางลูกใส่บาทจังหัน นั่นคือคอยไปจังมันนั่งท่ากินขี้คอย วิญญาณซ้อมแต่นิดหน่อยลูกสาวโตสิมาใส่ขั้นลูกโตใส่บาทแล้วยามเศร้าก่อนจังหัน ขั้นบ่ใส่มือนั่นพอกับแม่กะอดกินคำเอ่ยได้แต่เหลียวมองเขาหมู่พี่ชาวบ้าน ลูกกับหลานเขาได้มาจังหันตักบาทเขาบ่ขาดดีๆได้กินแท้ดอกสุวรรณ บุญยามเศร้าว่านั่นคือตักบาทจังหันเด้อคำเอ่ย ขั้นแม่นบุญยามสวยให้แต่งเพนคุณคำ บุญประจำก็คือได้ผู้ตายไปนั่นส่วนหนึ่งแต่อย่าลืมให้เอิญมาเอาเด้อมาเอาเด้อ ว่าแต่งทานเอ้ยมาเอ เด้อ มาแต่งทำเออ เออ เออ โน โอ้ ยลันนา